โคตรใหญ่ โอ้ พี่น้อง ใหญ่อีหลี โอ้หัวน้ำอ่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับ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  หัวน้ำครับพี่น้อง ปิดตางามครับแต่บ่ใหญ่ไปเลย หังโคตรใหญ่เลย อู้ครับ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 เดี๋ยวตัดครับ ดุอยู่เนี่ย จัดไป ของเทพอ่ะ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ สิบห้าค่ำเดือนห้าด้วยครับ ก็ได้เวลาสมควร ที่เราจะขึ้นไปเอาผึ้ง ที่อยู่เทิงเขา กลางป่าลึก ตอนนี้กำลังขึ้นเขา เมื่อย สันที่รี่เลย เดี๋ยวไปลุ้นกัน สิได้ยังลงมาบ่ มากับไอ้กบ แล้วก็พานบอมคือเก่านะครับ ขอให้มันหมานนะพี่น้อง ผู้ใดออกป่ามื้อนี้ก็ ขอให้หมานกันทุกคน ส่วนผม สิเป็นลมแล้วไป ขึ้นถึง รังมาแล้วพี่น้อง เกือบตาย เออ เดินทางกันไปเรื่อยๆครับ สบายแล้วครับบัดนี้เป็นทางลงแล้วพี่น้อง หลังจากขึ้นกันมา หูหลูบ หากแตก เบิ่งทางกันไปเรื่อยๆครับ พอได้ม่วน คนอายุหลายกูมูก็เดินไวไวนะครับ <laughs> จากฟิตอย่าง <laughs> ป่าไผ่ครับ อันนี้บุรุไผ่อย่างเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อครับ เหมาะแก่การทำหลอด <laughs> เข้ามาฮอดจุดพึ่งแล้วพี่น้อง อ้าวเมื่อย ให้กบกับพานบอมกัน อย่ากันบึ้มบั้มบึ้มบั้มขึ้นไปแล้วนะครับ ผึ้งอยู่ถึงนี่แหละเจอกันทั้งเครับไปในที่สุดเราก็มาถึงต้นผึ้งแล้วพี่น้องผมสิตายเปียกเบิดเลย ไอ้กบกำลังมัดนะครับ อันนั้นนั่งเสมออยู่เพื่อยังเถื่อสั้นวะ <laughs> ผึ้งก็อยู่ถึงนี้เด้อ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันนะครับ ผมว่าจะคักนะครับพี่น้องคักบ่บัวเดี๋ยวเบิ่งทรงคือแปรๆได้บ่ สิบห้าค่ำเดือนห้าเป็นแบบไรเนาะเฮาอะ ไปลุ้นไปนำกันครับ
เรื่องของใจ ขึ้นทาง
เริ่มปฏิบัติการนะครับเบี่ยงออกซ้ายไปพุ่นเด้อครับ แม่นครับต้นมันบิดมาพี่ครับ หมงั้นได้โหนครับ
เพียผ่านนุ่มไว้จากส่งตก
หมดได้ครับน้ำหนักหลายครับ เดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปก็ผึ้งอีกทั้งมูดแล้วครับหย่อนเตรียมแตกแล้ว ไปครับพี่น้องขึ้นกกไม้กัน ป้าดอกนี้คือตอกห่างนะครับ แห้งสูงแห้งตอกห่าง
โอ้ยเยียบงาน อมไปข้างล่างมันเดี๋ยวนี้ได้ใช่ปะ
แตกครับ
โอ้ คุณเนาะ ตั้งตั้ง
เซ่
ตั้งหัวใส่บุญแล้ว
เดี๋ยวผมจัดมันเอง
เอาตู้สั่นข้างล่างให้บุญเลย
เซ่
ข้างบนนะตั้งเตรียมบินเลยเดี๋ยวนะ เตรียมแล้ว ตูดตูดสักไปหังนะ เตรียมมีบินออกตัวนะ
ไปพี่น้อง
มีสองคน
ผึ้งสิแตก ใส่ไอ้กบ
ไป โอ้ลูกดีเลย มันจะลดทุนนะควรเนาะ
คบเพลิงคบเพลิง
เตรียมสุดเด้อผมสุดบ่ทันเด้อ
โอ้ โอ้ พี่น้องเห็นบ่ครับ
มันก็
โคตรใหญ่
ไปขึ้นทางขึ้นหลุดนี่
โอ้ พี่น้อง ใหญ่อีหลี โอ้หัวน้ำอ่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับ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  หัวน้ำครับพี่น้อง ปิดตางามครับแต่บ่ใหญ่มันเลย หางโคตรใหญ่เลย อู้ครับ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 เดี๋ยวตัดครับ ดุอยู่เนี่ย <laughs> จัดไป ของเทพอ่ะ ใหญ่ครับพี่น้อง คึกคึกคึกบึงหัวน้ำครับ สุดยอดตัดแล้วเด้อ ตัดแล้วครับ ปกติครับ
เอาเด้อมีดเอาเด้อถุง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อนเอาครับเดี๋ยวไว้ได้เลยครับ
ใจเย็นใจเย็น เคยได้ตัดเว้าตัดนะเคยได้ตัด ใจเย็น
ไปหาที่สบายสบายอยู่ก่อน
อย่างสามอยู่นะ ตัดตัด เห็นว่าก็อย่าดูถูกกันเลย ใหญ่ครับขึ้นมา
บูมีเนาะเกสรนะ
ไม่มี บ่ครับเออมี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 เออนั่นแหละ ตัดต่ำลงมา นั่น ตำนั่นแหละครับ หัวน้ำกับผสมหลายอยู่
โอ้ อืม
เอาครับ กำลังเริ่
อ่า
มตัดกันแล้วครับ
เอาบอมบอม
ช่วงนี้จะไม่เอาตัวอ่อนแล้ว เอาตัวอ่อนแล้ว เก็บเฉพาะน้ำหวานครับ
แนวคือตัดตัวแล้วครับเมื่อกี้
ตัวอ่อนนี่พอได้ครับ แต่ ไม่เอาครับ เราจะเอาไว้ขยายพันธุ์ครับ เก็บเฉพาะน้ำหวานตรงนี้ หวานหวานหวาน ล้างมาเลย
เขาออกล่า เอาก้อนเดียวหรือสอง
ตัวนั้นเขาเรียกตัวอะไรมันนะครับ เห็นว่าครับอยู่กับก้นน้ำหวาน แจกน้ำหวานอยู่ฝั่ง
สี่
ตัวผู้สิครับ
สี่
โอ้ฝั่งในนะครับ ด้านล่างแมนครับ
เนี่ย
สื่อนิ้วนะครับข้างล่างนะครับข้างหลังเห็นบนน่ะจับเขาอยู่น่ะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้สิครับ
แม่นครับ
ตัวงามแท้
มาถุงมา ก้อนเดียวบ่
ก้อนก้อนเดียวครับก้อนเดียวเอาสองสองถุงสองถุง สองถุงก้อนเดียว
อ้าวถุงหนึ่ง
ใช้ตัดก่อนเดี๋ยวให้บอมมาตุ่มนี้นะแต่ตัดแดะ
ครับผมแมน
เดินมาบอม
บัวใส่ไอ้เขาไปตุ้มก็ได้
ไอ้มาตุ้มก็ได้ครับ ถ้าไอ้ผมมั่นใจไอ้มาตุ้มเองครับ
โอ้พานบอมันละ เพราะเพราะ
มาครับบอมครับ
มือเปล่ามัน จับปากถุงได้ด้วยครับ ไอ้ถุงมือมันบถนัด
เดี๋ยว เย็น มีดเหีย
ไฟไหม้ครับไฟไหม้ครับ
โกโปรบตกนะ
บตกครับเจ้าอย่าไปพิงมันกับโพครับ
มือมือเดียวกันบ่
ฮะ
มือเดียวใช่ไหม
ยืนมานี่เลยยืนมาเลยเดินมาเลย
เดี๋ยวค่อยค่อยวางกระเป๋าก่อนใช่ไหม ให้กบจับกระเป๋าให้ผมหน่อย กระเป๋าให้หน่อย
ไม่ใช่สิ
ตัวนี้
ครับเดี๋ยวให้ <coughs> น้องบอมเข้าไป
ตุ้มเด้อ
จับด้านล่างครับ
แมน
งั้นกลัวไม่อยู่ครับ จับปากถุงด้วยก็ได้ก็ดีครับ
จับปากถุงงามสองมือ มือหนึ่งอยู่ทางหลังมือหนึ่งอยู่ทางถึง
ยิงพันหนุ่มนะยิงหัวเข่าพันหนุ่ม
แมน จับปากถุงฝั่งพี่ไปนะ เออตึงๆไว้แมนบ่ต้องดึงใส่
ครับ ดกเลยครับพันหนุ่มนะว่า ไม่ไปจบเป็นผู้สาวเท่านั้น
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วจับเอามีดจับเอามีด ลงแล้ว
เอาไว้บ่
เอาไว้อยู่ครับเอา
ปักถุง
แซะให้มันเกลี้ยงแซะให้มันเกลี้ยง
เอาด้านหลังด้านหลัง
เกลี้ยงแล้วจี บุเกลี้ยงสั่งหัวมันเอาจับเอาไปเนี่ย
ยังแล้วครับถุง
จับเอาจับสองมือ เออ
ดี
พอผมแล้ว เอาถุงมาซ้อนครับเอาถุงมาซ้อนครับเร็ว
คนด้านล่างครับ
เนี่ยถุงอ่ะ
แมนครับถึงมาครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาข้างล่างนะครับ สอนทึกเยี่ยม เยี่ยมเลยจิเอา
ก็ถัดไปซ้อนไว้ด้วยนะ
เอาไม้ไม่ทุ่งหนึ่งผม
บัว
อืมเอาอีกเอาอีก
ตุ้งอยู่ไหนก็เป้าน้อยนะกบ
นี่ไปเสียดายมันพุ่ง
เนี่ยในกระเป๋ามีดอ่ะ
ไปครับพี่น้องห่างบ่เอาเด้อ ลงมาแล้วพี่น้องให้พานบอม ถอนถอยลงมานะครับผึ้งก็หายพอสมควรตอดมือปกปักปกปักนะครับบอกเป็นหยังนะครับเป็นปกติ
ผมผมเป็นตอดลายอยู่
อันนี้ผมเป็นหยัง <laughs> เป็นหยังแล้ว เดี๋ยวไปชั่งน้ำผึ้งอยู่บ้านเฮาบุญเด้อพี่น้องไปก็ถือว่าได้พอสมควรอยู่ครับอาจจะโบใหญ่เป็นไดนะก็สิบห้าคำเดือนห้าพี่น้อง กลับมาหอดบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาชั่งน้ำผึ้งกันดูนะครับแบกลงเขามาเก็บตาย มาดูได้หลายปันไดนะครับก้อนใหญ่อยู่ อึ๊บอู้มันไหลออกข้าง หกโลหนึ่งขีดครับ ตีไปหกโลเนาะ สวยงาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อน้ำผึ้งเดือนห้าอันนี้ก็สิบห้าค่ำเดือนห้าเลยครับเขาว่าคักเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้คือกันจัดไปก็คัก